สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการแคสเกมตามใจฉันนั้น ครับผมก็ พอดีวันนี้นะครับ รุ่นน้องที่ไม่ได้เล่นด้วยกันมานานนานนะครับนานมากครึ่งปีได้ครับ เขาหนีไปเล่นฮอนครับแล้วพอดี มีคนไปทาบทามเขากลับมา ก็เลย ชวนกันมาเล่น dota สอง นะครับหรือหรือ Dota สอง นั่นแหละครับช่างมัน ก็เดี๋ยว จะตัดคลิปไปช่วงที่เริ่มเกมเลยนะแล้วกันนะครับ
ไอ้เหี้ยแม่งค้นหาเป็นวันเลย วันนี้จะได้เล่นไหมเนี่ย
มันกลัวทัดเว้ย
ถ้าชื่อนี้เข้ามาแล้วก็บอกเลย
อืมแล้วสรุปสนูปด็อกนี่มันมาจากอะไรวะ
แน่นอนคือแพ้
มาจากคนมาจากนักไอเนี่ยพี่นักร้องกันแหละนักร้องแรปเปอร์
อ่ะ เอาเหรออ่ะไม่ใช่ไม่ได้มาจากเองหรอกวะ คือแบบสนูปด็อกนี่แม่งก่อยอ่ะแบบเห็นแบบ เกลอะมาก เฮ้ย เอ็ม อาร์ Pro ไอ้สัตว์แต่เป็นลูกผู้หญิงไอ้เหี้ยแม่งเป็นกระเทย
อืม
All pick.
เดี๋ยวนี้มันมีฮีโร่ใหม่มาเว้ยทัดต้องกด random เท่านั้นถึงจะได้เว้ย
อืมขี้โม้
เออใช่ เอาจริงๆแม่กดให้ดู
ไม่มี
โกหกทำเหี้ยเลย
เห็นป่ะมันเป็นฮีโร่ใหม่
ชอบหางานเนี่ย
ไม่ฮีโร่ใหม่ในตัวเก่าเว้ยดูไม่เป็นเองอ่ะจะดู
อะไรวะวันวานอย่างเงี้ยสายรวยสายรวย ยับ <laughs> ยับ ยับมาบ่อยนักแลสายรวย
อืม มันอยู่แต่ เล่นอะไรดีวะเนี่ยกูเล่นเพื่อไม่ให้ให้มันกาก
พี่แอร์เล่นป่ะพี่ถ้าพี่แอร์เล่นพี่แอร์สุ่มมาเลยพี่
บูชเชอร์เลย
ผมก็ผม ผมก็ผมกากกันเลยตอนแรกโอ้โหจะหรอก
ผมเล่นผมเล่นนี่เองพี่ต้นไม้เองเดี๋ยวพี่มาเล่นคริสตัลมาเดน
ตะล่นไม้
หรือไม่เอาดิ แลกเครื่องกันเดี๋ยวาเดี๋ยวผมนั่งรถไปบ้านพี่
ได้หมด
เออแลกเครื่องแลกเครื่อง
จะได้ไม่ต้องเสียค่าค่าสวอป
Ten seconds remaining.
ไอ้เหี้ยกว่าจะมาถึงพอดีอะ
<laughs> เอาพี่ก็พอนรอดิ
Five seconds remaining.
เห็นไหมมันก็สุ่มอ่ะไม่ใช่นี่หว่านึกว่านึกว่าพี่ตอบไอ้นี่ว่า
ไอ้สัตว์กู
ส่งแม่งให้หมดเลยเหี้ย
เอาไอ้เหี้ยสรุปอินสองอินสาม
ถึงสองไม่เป็นไร
ดูดูแล้วแม่งไม่รอดดูทรงแล้วดูจากฮีโร่แล้ว
โหรอดดิ
Prepare for battle.
นี่เลย
เฮ้ยมันต้องลองมาเดี๋ยวเฮียกูลองลองเล่นก่อนให้มันชิน
โอ้เหมือนวูดูไอ้เหี้ยตัวเนี้ย วูดูเจเตอร์
เออมันเหมือนมันมันเหมือนกันแหละพี่แต่เกมมันช้าไง
เอาเฮ้ยมึงไม่ต้องซับดิมึง
ดอทเออ่ะ
carry เอาขายว่าทิ้ง เล่นบีด็อก carry ให้ไวด้วยขายว่าทิ้ง
ไม่ทันแล้วเนี่ย
หัวอะไรวะวีด็อกแฮร์รี่
เออบีด็อก carry
ไอ้เทนโปเทน
เชื่อดิเชื่อหมอดิหมอเรียนมา
carry ได้เปล่า ไอ้มึงลองเล่นเทน carry ดูดิ
อ่าได้จัดให้ จัดให้ชอบเลย สนุกเลยมา
มีวินวอล์กอยู่แล้วน่าจะได้อยู่มั้ง
จัดไปอย่าให้เสีย
Thirty seconds to battle.
นี่มันต้องทำนายโชว์ไปด้วยหนึ่งดอก มึงทำนาย
ไปแม่งไปเลยกูไม่ต้อง
แล้วก็ต้องนี้ต้องถอบ
ทำนายอย่างนี้
carry
พี่ต่อ
แม่งรู้เลยว่าเราเป็นผู้ชายพี่ต่อ
ของกูอะไรวะเนี่ย
อะไรนะ
Full sail ahead.
ทำนายอย่างนี้แม่งรู้เลยว่าเราเป็นผู้ชาย
เออ ใช่
รู้ใช่ป่ะเข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจ
Set my jib.
โอเค นิดหน่อยก็เอาช่วงนี้เก็บหมด
ทำนายต้องเป็นผู้หญิงมาเด
ผู้หญิงก็ทำนายได้ ใช่
ทำไมอ่ะ
จะทำนายหรือทำนางสาวก็ได้ อยู่ที่ว่าผู้ชายมันจะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เออ
Rough seas ahead, crew.
ชาเล่นเป็น carry ปะ ไปข้างบนดี
Strap me to the mizzen when I give the word.
กว่าเดี๋ยวผม offlane เอง
นี่มึงเอามึงก็บ้าจี้ตามไอ้ไอ้ปะเนี่ย
Of course.
ให้พี่เล่นไงวะ
เฮ้ย
carry เนี่ย
มิดดี้ carry เอ้ยล้อเล่นล้อเล่น
I go.
เออ
ไปข้างบนหาอะไรนั่นแหละ
ไปบ้าจี้ตามมัน
เออเดี๋ยวเป็น carry เองไม่เป็นไร
I change tacks.
โอ้ยกูกากแน่เลยเนี่ย
อืม
Your compass.
กูตามมึงมากูจะไปลงทัวร์นาเมนต์นะเนี่ยตามมาเพื่อจะไปลงทัวร์นาเมนต์นะ
กูรู้สึกได้เลยเนี่ยไอ้สัส
เนี่ย
A new course.
โอ้โหตัวอะไรวะ
ขับสตอมเป็นทัวร์แบบตื้อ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 อืมโดนแล้วพี่ฉัน
I.
โอ้ยแต่ข้างล่างมันโหด
I'll save this for another day.
ง้อ
เรียบร้อยครับ double kill
Set my jib.
อ้าว
พลาดว่ะ sorry ว่ะ sorry
I.
ดีนะไม่ double kill ว้าแย่ จัง
So you say.
ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะ
Your top tower is
พูดคำนี้ทีไรแม่งได้เรื่องทีก็มีคำนี้อยู่ในสารระบบเกมเนี่ยบอกเลย
Your ship has sailed.
กลางหาย
Missing middle. Full sail ahead.
มึงเถื่อนมากบอกเลย
I sail will.
มึงเถื่อนจนกูแปลกใจ
Set my jib.
ว่าเหตุไฉนมึงถึงเถื่อน
I'm under attack. Of course. This for another day.
ข้างล่างเขาฮึกเหิมกันดีจังวะ
As you wish.
ออกเมด
เฮ้ย นั่นไง โดนแล้ว
เอาโดนแล้วออกเกนมาจุไล
Yo!
ต้องบอกว่า
ทะลึ่งไอ้สัสทะลึ่งรู้จักคอมโบไหมไอ้ควย
Rising tide. Fair enough.
เจส
เยี่ยมยอดกล้วยทอดแปดหวีครับ
Not unportly.
เหมือนจะเรือทำให้ เลื่อนรถใช่ไหม
So you say.
ใช่พี่ แต่มันทำให้โคตรถึก
ใช่เลือดเราลดพี่แต่ทำให้โคตรถึกมากมันบวก
ฮะ
ถอยก่อนเถอะพี่
อะไรนะพี่บอกไปตอนนั้นที่เราอ่านกันอะ
ทำให้เมาพี่ บวกค่าลำพี่ เวลาลำแล้วจะเก่งขึ้น
I change tack.
ถ้าพี่สงสัยว่ามันคืออะไรพี่เอาเมาส์มาชี้ที่
ใช่
skill ผม
ใช่แล้วมันจะทำให้ลำแบบ
อืม
So you...
เอ้ยแซงแค่ฉากเลย
Of course.
เอ้ย บนล่างโดนสาม
จริงๆแม่งก็ถึกอยู่แหละแซงแค่ฉากแม่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ล่างมาสามผ่านประวัติกูอ๋อสวยงาม
วิจังอึดอยู่แล้ว
อ๋อสวยงาม
สวยงามดีคิวสวยงาม
ควีนมา เอาไอ้เหี้ย มันไอ้นี่ใส่กู
เอาตัวหลังก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผม Living Armor ให้สิบเอ็ดวิพี่ต้องทันปะวะ
ทัน
ออกหมดอะเชื่อ
Fair enough.
เดี๋ยวกู
วิ่งไป
มันรู้ว่า
ดูเชิง
ทัน
มันเดินลงไปหาแล้วนะ
กูวินวอล์ก
เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอซื้อให้
เคเคเค
Has fallen.
มันไม่ ขายวะ
A new course.
มันขายปะวะ
ขายดิ
ถอยหมดแล้วมันเห็นไอ้ไปมันก็ถอยหมดแล้ว
เออทำไมมันกลัววะไก่แค่ต้นไม้ต้นเดียว
Of course.
แค่ใหญ่กว่าหน่อย
เพิ่มเลือกก่อน
งั้นต้องคุกวงในแล้วเนี่ยมีเรา
I go.
ว้ามาอีกตัว
skill ไปแล้วด้วยเอาดิกลัวที่ไหนอ่ะฮุกวงในแม่งเลย
เป็นวิดด็อก ที่วาร์ปมาแล้วยืนงง
By your company.
โอ้โห
เล่นนกอยู่พี่ ซื้อของอยู่
เฮ้ย
เนี่ยฮุกวงในแล้วเนี่ย
Collision course.
แป๊บนึงเด็ก มันไม่โดนอะไรเลย
ข้างหลังตายหมดเลย
As my strength grows.
โอ้ยกูขอโทษ
Look sharp.
ตีไม่เข้าจริงๆนะตีเข้าจริงๆนะเนี่ย
This'll trim your sail.
ดื้อไปทีนึง
You set sail or fail.
หนีวิ่งหนีวิ่งหนี เอาว่าอะไรสัตว์มาดิกลัวที่ไหนอ่ะ
A new course.
ไม่กลัวนะเว้ยบอกไว้ก่อน
It's not time yet.
ไปเร็วไปอยู่เร็ว
Fair enough.
ไปไกลวิ่งวิ่งหนีไปเหอะมึงอ่ะ
คือเมื่อกี้มัน เข้าวงในเกินเว้ย
As you wish.
แย่ตายปุ๊บมาน้ำไม่ขึ้นเลย
I'll drag your bleeding
เฮ้ยมันโหดจังวะมันเถื่อนสัตว์รัสเซียมันบิงดึงกลับมาแล้วแล้วก็ตายยอดมากแล้วพี่ตองก็ตาย
So you said.
Living Armor ให้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยด
ซูดใครบอกตาย
ู
Is under attack.
Full sail ahead.
เฮ้ยตกใจ
Set my jib.
เมื่อกี้ทัดแล้วทำอะไรกูวะ
เปล่าไม่ได้ทำไร
Ahead. Ahead. Ahead.
เปล่าไม่ได้ทำไร
กูเห็นยื่นมือมานะเว้ย
อิดอิด
ร่างกายเมื่อกี้
เขาเรียกไล่ลำต่อเนื่องพี่พี่ไม่รู้จักหรอ
เมื่อกี้กูอ่อนแอเหี้ยเมื่อกี้มึงจะยื่นมือกูมาผลักเอ้ยมาผลักกูเว้ย
A new course.
ปกติเขาออกอะไรกันวะ
Of course.
ไล่ลำต่อเนื่องพี่
จริงเหรอโอเค ถ้าลำต่อเนื่องก็ต้องออกอันนี้เลย นี่เลยลำต่อเนื่อง
เออเขาท่าเขาท่าจัดไปจัดไปพี่พี่คิดดูพี่สามารถปล่อย Black Pearl ได้สองครั้งเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยมานาไม่พอมึงไม่ต้องพูดเลย
แบ็คเพอร์เลยเหรอวะ
ออกของที่
พี่ปล่อย Black Pearl ได้สองครั้งเลยมันคุ้มเกินคุ้มเลยนะเว้ยพี่
ออกเหมือนชาวบ้านเขาออกดีกว่าไอ้เหี้ย
มันไม่มีอะไรคุ้มเท่า Black Pearl สองครั้งแล้ว
แบ็คเพอร์สองลำเลยเหรอวะไอ้
อืมใช่
มานาจะพอเหรอ
อ๋อพี่ยืนรอเอาไง
As you wish.
อย่างนั้นมันไม่เรียกสองลำอ่ะ มาทัด
ยิ่งเข้าใจผิดแล้ว
เราไม่ได้ดูโอกันมานาน
บาย
ตอนนั้น จำได้เลย
I go.
อยู่ด้วยกันทีไรตายหาทุกที ต้องลองใหม่
อ่าเฮ้ยเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยชอบชอบชอบน่าสนุกน่าดู เออเออดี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 เยี่ยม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  เออดีดีดี ดีมากดีมากสุดยอดตายแล้วแหละกูคงไม่ต้องไปแล้วแหละ
รอรอ
Back to
เอ้ย จะรอล้านไอ้สัตว์
โอ้โหแต่คน
Full sail ahead.
เฮ้ยเอาจริงดิ
It heals.
หายหมดเลยไอ้เหี้ย
ไหนล่ะมึงอ่ะอ่ะ
Yo-ho-ho!
เออนั่นแหละ
ไปไม่ได้
เฮ้ยโดนแล้วโดนชอบ
I'm not ready.
ควีนมันง้าวแท้ๆเลย
Rising
เฮ้ยไอ้นี่ก็ง้าวอยู่คนหนึ่ง
เย้ย
เอาเฮียกด skill ไม่ได้
By your company.
เถื่อนสัตว์รัสเซีย เถื่อนสัตว์อ่ะสองตัวรุมกูอ่ะ
เออ ทำไงดีวะ
นี่อ่ะตบมันดิ
เอาเชี่ยโดน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ตายด้วย ไอ้เหี้ยไก่มาที่หมายเลย
Not a
โอ้น่าสงสาร เอาเปล่ามึงอะฮะบอกได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอ ไอ้เหี้ยมันก็ เอาได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอนี่ไงล่ะมึงเจอมึงเจอมึงเจอมึงฮอตไงกูบอกแล้วมึงอย่าฮอต เอาแม่งในป้อมเลยไอ้เหี้ยเอจิตหมดไอ้สัตว์เกือบ
เฮ้ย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 ไม่ work ไม่ work
เกือบเกือบ เกือบเกือบ
I change tack.
ยังไงล่ะเจอสนุปด็อกกูเนี่ยฝีมือไม่ตกเนี่ยใช้ได้เนี่ย
อืมเข้ามาปุ๊บนี่พลิกเกมเลยอะ
เออเกมเผ็ดเลยอ่ะ
สี่คนเห็นเบ็ดเลยอะ
The enemy's top tower has fallen.
ไอ้จุกี้ไอ้ เหี้ยแม่งเล่น
As you wish.
ไอสัตว์เอาตัวนี้ก็ได้วะไอ้เหี้ยเอ้ย
ก่อน อีดอกทอง
อ้าว อ๋อมันโดนมันโดนแต่มันติดฟอสตัวมันเลยไม่ปิว จริงเหรอวะ
ไปดิรอเหี้ยอะไรครับ
เอาสิวะไอ้เหี้ย
เฮียชนะชนะชนะกูจบเลย
ชนะ ชนะ
Set my jib.
ไม่ถึกว่ะ
ชนะกูไอ้สัตว์
ไม่ถึกว่ะพี่
ฮะ กูยังไม่ได้ใช้ลำไงเนี่ย
นี่ไงล่ะเรียบร้อยเรียบร้อยอันใดเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
คนไม่มี
No room to swing a cat in this crowd.
โอ้โหลอง
Always be my
เอ้ยยังกอดไลท์อยู่อีกวะ ทัด มึงอย่ายืนนิ่ง
I go.
อ้าวไม่ได้ทำไร
เอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์ตีกู
เออดีนะดีดีนะ
กูเห็น
เรียบร้อย
ไอ้
ไอ้เหี้ย ตามบอกเลยยังตาม อันตีแม่งเลยทันกูเชื่อกู
โอ้โดนโดนโดนว่ะที่
นี่ไงอันติปงปงปง
เออถูกแล้วถูกต้องแบบนั้นแหละ
นี่แหละแม่งกรรมมันตามทันเว้ย
ไอ้เหี้ย
Ahead.
ที่ผ่านแล้วเกมเพจ
จะดีนายกันเลยเหรอ
เลือดมันอย่างเยอะดีนายจริงใจเลย ยังเถื่อน
เฟล
สัตว์ รัสเซีย
Spray your blood across the deck.
ไอเฮียมีตัวเดียวก็ได้วะ
อีวอยอีวอยอีวอย อ๋อไล่มันไปออกของกันนี่หว่าลืมไป
As you wish.
ผมผิดเองแหละ เฮ้ยเหมือนมันรู้อ่ะมันรู้มันเห็นมันเป็นพวกอมตะ ไม่ทัน
กูโดนสตันเว้ย
อดคิ้วเลย
โอ้
เรียบร้อยเฮ้ยจังเข้ามาช่วยทำไมเนี่ยอย่ายื่นมือเข้ามาช่วยดิ
อืมนั่นดิอย่ายื่นมือเข้ามาเลย
ถ้านักเลงจริงเขาต้องแบบปล่อยคนเดียว
ใช่มันต้องไปทีละคน
ดูเด็ดูเด็ดูเห็นนะเขายังไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเลย อย่าพี่อย่า พี่มันต้องตัวตัวอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละพี่แออย่างนั้นแหละพี่แออย่าทำอย่างนั้นพี่แอ
พี่แอร์สู้ๆพี่แอร์
น่ะไอ้บ้าเขาทิ้งพี่อะเห็นปะ
เขาก็มีวินวอล์กอ่ะ
สุดท้ายเขาก็ทิ้งพี่โถ โอ
ตายตาย
้
ไม่ตาย ไอ้ทัดแม่งไม่ยอมฮิวด้วยนะ
ไม่เห็น
จริงเปล่าวะ
เอ้ยเดี๋ยวกูไอ้นี่มาเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงเล่นกันก่อนเกมนึง
ไปนานป่ะ
แป๊บเดียวนานนานไปนานอยู่
แป๊บเดียวนานนาน แป๊บแป๊บแป๊บเดียวนานนานนาน
มันมาได้ของเลยเว้ย
อะไรวะมันรีบตอบนานเลย
แต่แป๊บเดียวนะ
เอ้ยเชโปได้เจวิชิวจูอ่ะ ได้มายังไงอ่ะ
A shiny token taken from the
ได้ไงอ่ะขี้ โกงที่ผายเลย
พี่ต้อม
shoals.
ฮะ
ได้ไงอ่ะ
กูทำนายชนะ
ซื้อซื้ออ๋อซื้อมาใช่ไหมพี่
ไม่ได้ซื้อกูทำนาย
ใช้ชามไงแล้วพอ
ทำนายจากชามอ่ะ
อ๋อใช้ชาม
ทำนายครบสามครั้งก็จะได้กล่องไง
พี่ใช้สังเวยสิบอันนะนะ
ถ้าทายครบสี่ครั้งจะได้จานด้วยเพราะ
ใช่
ทายครบสามครั้งจะได้ชามไงทายครบสี่ครั้งจะได้ชามไอ้จานไม่ผิด
ชามทำนายสามจานทำนายสี่
ถ้าชนะแค่ครั้งเดียวจะได้แค่ถ้วยพี่ อืม
ห้าทำนายถ้วยอะไรไม่ใช่
ถ้วย อ๋อ
ห้าในถ้วย
หกนี่ทำนายหม้อมะ
นี่ก็คือ ต้อนรับพัดนะครับ
หมอ
<laughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ลืมครับลืม ได้ของมา ต้องเปิด อันนี้ เอากลับไปหน้านั้นยังไงวะ นี่เลยเพิ่งได้มา เปิดเลย นี่ ข้างในมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ นะ กดเปิด อ๋อมีเสียงเอฟเฟกต์ ทำใจแป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ย
ได้ไม่ต้อง
เหรอ จบครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย